เนี่ยเขาได้มีการซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่และสาธารณภัยนะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมครับผม ที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ได้มีการซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่และสาธารณภัย เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมครับในการรองรับอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับผมโดยได้มีการจำลองสถานการณ์อุบัติเหตุเนี่ยรถตู้นักท่องเที่ยวนะครับชนกับรถกระบะบริเวณจุดพักรถบ้านโตกนะครับถนนสระบุรีลมสัก ได้มีการส่งผลกระทบเนี่ยให้มีผู้บาดเจ็บจำนวน ยี่สิบ รายนะครับจึงต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีการเร่งนำนะครับผู้บาดเจ็บส่งเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลครับ
โดยการซ้อมแผนในครั้งนี้นะคะ โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ได้ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายพ่อขุนผาเมือง โรงพยาบาลเพชรรัตน์ ตำรวจ มูลนิธิ หน่วยกู้ภัย รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ฝึกซ้อมการประสานงาน แล้วก็การให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในกรณีฉุกเฉินค่ะ ให้เจ้าหน้าที่ได้ฝึกปฏิบัติการช่วยชีวิต ในการขนย้ายผู้บาดเจ็บด้วยความรวดเร็ว และปลอดภัย รวมไปถึงเป็นการจัดเตรียมทรัพยากรทางการแพทย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การแพทย์ ยา แล้วก็เครื่องมือที่จำเป็น เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับอุบัติเหตุหมู่ ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งก็เป็นช่วงที่มีการเดินทางของพี่น้องประชาชนจำนวนมาก เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว ตลอดจนเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ความมั่นใจของประชาชน ว่าโรงพยาบาลเพชรบูรณ์มีความพร้อมรับสถานการณ์ สามารถลดผลกระทบในกรณีที่เกิดเหตุการณ์จริงได้ค่ะ